จิตตสยาม ผู้มีชีวิตอันเป็นนิรันดร ตลอดห้วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ จะนำท่านพบจิตวิญญาณแห่งความเป็นไทย ของไทยทุกคน
ทุกสรรพสิ่งในโลก ล้วนมีจิตวิญญาณของตนเอง ณ ที่นี้ ทุกอณูของสถานที่ เต็มไปด้วยเรื่องราว และเสียงสะท้อนก้องแห่งประวัติศาสตร์ จากห้วงกาลเวลาอันยาวนาน เรื่องราวแห่งวีรกรรมความกล้าหาญ ความสง่างาม ความเรืองรองแห่งอารยธรรม ความรื่นเริงสนุกสนาน ความปิติยินดี การเฉลิมฉลอง หมู่อาคารเหล่านี้ เคยเป็นกระทรวง ทบวง กรม นับแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมณฑป พระเจดีย์ และพระระเบียงแห่งนี้ ยืนเป็นประจักษ์พยานในเหตุการณ์สำคัญแห่งประวัติศาสตร์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พื้นแผ่นดินที่เจ้าทั้งหลายนั่งอยู่ขณะนี้ เมื่อแรกตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นที่ประกอบมหรสพ ตั้งแต่ครั้งแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระปฐมบรมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ในค่ำคืนนี้ พวกเจ้า จะเป็นประจักษ์พยานเรื่องราว ที่ได้จดจารึกไว้ ณ ที่แห่งนี้